สวัสดีครับ ส่งงานช่วงเที่ยงวันอาทิตย์นะครับ กับ Pajero Sport 2016 นะครับ ก็ เปลี่ยนจอ Android นะครับ เป็นรุ่น RAM 4 ROM 64 จาก Sirocco นะฮะ ตัวนี้มีระบบกล้องรอบคัน ก็สามารถต่อใช้งานได้ตามปกติเลย
เองก็ยังเอาชนะเกมรับของยูไนเต็ดยังไม่ได้
นะครับดูออกพร้อมจอหน้าและจอเพดาน
เป๊ะเลยครับให้กับอันโทนี่ลูกนี้
สเปคเริ่มต้นที่ควรใช้งานนะครับ อย่างน้อยก็คือจะเป็น 8 core RAM 4 นะครับ 8 core RAM 2 RAM 3 พอเล่นได้ RAM 2 ก็ยังไม่อยากให้ใช้นะครับ ดูการใช้งานกันแอปพลิเคชันเราก็ติดตั้งเป็นมาตรฐานนะครับ
เองนะครับต้องจบเอง
ตัวนี้ YouTube ไม่มีโฆษณา
บรูโน่วางอีกแล้วครับ
นะเป็นไฮไลท์
มาแล้วแม่นๆทุกลูกแล้วบอลตกแล้วบอลยิงติดเซฟอีกแล้ว
นี่คือหน้าแอปพลิเคชันนะครับ นำทาง Google Map ค้นหาด้วยคำสั่งเสียงได้นะฮะ ไปเซ็นทรัลเวสเกต ทำงานเปิดแอปได้เร็วได้ไวนะครับ
มุ่งหน้าทางใต้ไปตามซอยนาราวรรณ ซอยอัศวพิเชษฐ์ 20 เข้าสู่ถนนอัศวพิเชษฐ์
พวก 4 core ไม่สามารถเปิดเร็วได้แบบนี้นะครับ เราอยากดู YouTube นะครับ ผมจะแบ่งครึ่งจอ ปึ๊บ ดู YouTube ไปด้วยนำทางไปด้วยนะครับ แบ่ง2จอกันอย่างชัดเจนเลยแบบนี้
ตัวซับไม่ได้ครับของแมนยู
พอระบบกล้อง รอบคันนะครับก็เต็มจอเสียงเบาลงให้
กลายเป็นว่า มีกำลังจะกดดันใส่แนวรุกแมนยูไนเต็ดทุกคนแล้ว
แบบนี้ เพิ่มเสียงลดเสียง
ไหลเข้าขวาไม่มีมุมยิงขวาอีกทีนึงไม่ได้ครับ
ปลั๊กตรงรุ่นนะครับไม่มีการตัดต่อเลย
และฟอร์ด
นี่ขยายย่อแอป ปิดแอปได้นะครับเคลียร์แอปได้ทั้งหมดเลย
ดูตรงนี้
โอเค นะครับมีแอปที่เป็น Disney เล่นได้ Netflix เล่นได้นะครับ แต่ตัวนี้เนี่ย จะมีข้อจำกัดนิดนึงว่าไม่ออกจอเพดานนะครับ ในส่วนของ Disney กับ Netflix จอหน้าดูได้ปกติเลย แอปทีวีออนไลน์ ฟรีทีวีนะครับ คุณดู ช่องดิจิตอลทีวีได้สบายๆนะครับ ผ่านแอปพลิเคชันที่เราติดตั้งให้ ช่อง 3 ชัดๆนะครับ เร็วไว ระบบกล้องยังใช้ได้ต่อเนื่องนะครับ ไม่มีสะดุด โอเคนะครับ หรือคุณอยากดูกีฬา สปอร์ตนี่มีเต็มเลยนะครับ นี่ก็ได้นะครับ
คีนออกขวามาครับ
นะครับแมนยูโอ้โห
เยสซากานาเก มีพื้นที่ได้พาขึ้นมานะครับแล้วให้แม็กควาย ดักได้เอาแล้วครับเกมสวนของแมนยูซานโชติดเครื่องพาขึ้นมาครับ
นี่ครับ ดูได้นะครับผม มีแอปดูหนังให้นะครับก็เพลิดเพลินกันไป สามารถดูหนังได้อย่างต่อเนื่องนะครับตลอดเวลา ตรงนี้พื้นที่อินเทอร์เน็ตผมค่อนข้างที่จะช้านิดนึง เซิร์ฟเวอร์ช่วงนี้ช้านิดนึงนะครับ เดี๋ยวไปดู YouTube แบบไม่มีโฆษณากันนะครับ ก็ล็อกอินได้นะฮะหน้าตาจะไม่เหมือน YouTube ปกตินิดนึงนะครับแต่สามารถเป็นพรีเมียมเล่นได้เลยค้นหาด้วยคำสั่งเสียงกดแว่นขยายนะครับ เรากดไมค์แล้วก็พูด ร้องข้ามกำแพง ดันขึ้นนะครับก็จะเต็มจอ ปรับความละเอียดแตะ ที่มุมขวานะครับตรงรูปเฟืองแล้วก็ปรับความละเอียดขึ้นไป หมวกกล้องใช้ได้ครบหมดนะครับ จอเพดาน
ถ้าเสียงแบบนี้เป็นผู้ชายนะ พี่มีมดลูกแล้วลำเพลิน จะเป็นแบบเฮ้ยเนี่ยลำเพลิน
ภาพก็ออกนะครับ
ตอบไม่ถูกนะ ขอโทษนะ unit เนี้ยตลกขับ
ถ้าสนใจติดตั้งนะครับจอ Android High Spec RAM 4 ROM 64 ใส่ซิมได้นะครับตัวนี้ ก็ติดต่อได้เอกครับที่เบอร์ 081 987 6286 Facebook Fanpage YouTube Channel Aek Racing Accessories ครับ
ไกลเกิน
หน้าร้านอยู่ทวีวัฒนาซอย 9 นะครับหรือเข้าทางกระทุ่มล้ม 18 ก็ได้นะครับ
และนี่คือความสนุกนะครับที่จะเกิดขึ้น นี้นะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการร้องข้ามกำแพงครับและตอนนี้
งานนอกสถานที่ก็นัดล่วงหน้านะครับ แอปเซิร์ฟเวอร์น่าจะมีการปรับปรุงหรืออะไรสักอย่างนะครับตัวนี้ ช้าเลยเมื่อกี้ยังดูได้อยู่เลยนะฮะ ก็ไม่เป็นไรเราลงแอปไปมาตรฐานแล้วแอปตัวนี้ดูหนังออนไลน์ได้ทั้งหมดเลย หรือแม้แต่ตัวนี้นะครับ ก็ดูหนังได้นะครับมียู หนังผจญภัยเขาจะแบ่งหมวดหมู่ไว้ให้ นะครับ Black Panther มีจอ Android ก็สามารถเล่นอะไรได้หลากหลายนะครับ สนใจติดตั้งนะครับ ติดต่ออย่าลืมนะครับ โทรมาหาได้เอกการทิ้งกลางมาหาเอกได้นะครับ ที่เบอร์ 081 987 6286 Facebook Fanpage YouTube Channel นะครับ Aek Racing Accessories นะครับ ขอบคุณพี่สาธิตมากครับ สวัสดีครับ วันนี้นอกสถานที่ตลิ่งชันนะครับ ใกล้ๆร้านเรา ขอบคุณครับ สวัสดีครับ